ปราสาทขอมโบราณ หากนับจุดศูนย์กลางอยู่ที่กัมพูชา ที่นี่คงอยู่ไกลออกไปที่สุด ปราสาทเมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี เมืองโบราณศิลปะขอม ที่หายสาบสูญไปช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ ก่อนจะปรากฏให้โลกได้เห็นเมื่อ 36 ปีก่อน มีเรื่องราวของตำนานที่เล่าถึงพระฤาษีตนหนึ่ง ที่เปิดสำนักตะกศิลา มีลูกศิษย์อยู่สองคน ที่เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ ในอดีตนั้นมีความแค้นต่อกัน จนภายหลังได้มาเป็นเจ้าผู้ครองนครที่สร้างเมืองมากมายอยู่หลายแห่งในแถบลุ่มแม่น้ำภาคกลาง ซึ่งต่อมาก็ได้มีการตียึดครองและสังหารกันเองจนสำเร็จ จนกลายมาเป็นตำนานนิทานพื้นบ้านที่พิสดารระหว่างท้าวอู่ทองและท้าวเวสสุวรรณโณ ที่นี่คือศาสนสถานนะครับ ไม่ใช่พระราชวัง ปราสาทขอมโบราณแห่งนี้ สร้างตามคติของอินเดียที่เชื่อกันว่า เทพเจ้าทั้งหลายสิงสถิตอยู่ ณ เขาพระสุเมรุ อันเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล เป็นศาสนสถานศิลปะขอมในแบบพระพุทธศาสนานิกายมหายาน หรือศิลปะบายนที่เราพบส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางประเทศไทย มีการกำหนดอายุว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยราวพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อันปรากฏอยู่ในหลักจารึกที่ปราสาทพระขัน มีตอนหนึ่งกล่าวถึงเมืองต่างๆ ถึง 23 แห่ง โดยได้ระบุชื่อหกเมืองขอมในเขตภาคกลางประเทศไทย และเมืองศรีชัยสิงห์บุรี ก็มีผู้สันนิษฐานว่าก็คือเมืองสิงห์หรือปราสาทเมืองสิงห์แห่งนี้ จนเมื่อถึงในสมัยอยุธยา เมืองสิงห์จึงได้กลายเป็นเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีความสำคัญอันใด หรือจะอธิบายได้ว่าเมื่อขอมหมดอำนาจลง ศาสนสถานแห่งนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไปตามกาลเวลา ตั้งแต่การล่มสลายของอาณาจักรขอมที่ยิ่งใหญ่ สถานที่แห่งนี้จึงได้หายสาบสูญ และปรากฏเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งแรกของเมืองไทย ในปี พ.ศ. 2530 และที่นี่คือปราสาทขอมที่อยู่ไกลโพ้น หรือที่เรียกว่าไกลปืนเที่ยง